ปีนี้อะไรที่ได้ไปต่อบ้างคะดู
ปีนี้อะไรที่ได้ไปต่อโอ้โหเป็นคำถามที่ยากมากเลย ที่ได้ไปต่อในปีนี้ก็คือก็คงยังทำคอนเทนต์ออนไลน์อยู่ค่ะแล้วก็ดูเหมือนสามีจะได้กลายเป็นนักแสดงหน้าใหม่ อย่างเต็มตัว
หลังจากที่เขาเฉิดฉายในซีรีส์แวบ
เขาเล่าให้ทุกคนฟังหมดค่ะที่เขาเจอเขาก็แบบ ว่าเขาเล่นสาธุสองด้วย
ๆโอ้ เขาภูมิใจใช่ไหม
เขาภูมิใจมากเขาชอบมากไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งเขาก็จะเล่าอันนี้เป็นอย่างแรกเราก็ต้องแบบ ให้เขาค่ะ
เออ
ให้เขานิดนึงแล้วก็ปีนี้ก็ น่าจะเห็นเขาในอะไรที่มันยาวขึ้น
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือเรา ยินดีปล่อยออกมาสู่โลกกว้างแล้ว
<laughs> คือคุณตามนี่ดูจะชอบมากกว่าโดนัทเองนะ
เออ
โดนัทว่าเขาสนุกแหละแล้วงานที่เขาทำมันอาจจะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบพอได้ทำอะไรที่มัน มันแบบ ไม่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำจริงๆในชีวิตเนี่ยเขาก็เลยแบบสนุก
หรือว่า
เขามีงานทำนะคะจริงๆแล้ว เขาเป็นพนักงานบริษัท
เขามีงานประจำทำ
เหมือนเขาไม่มี
เขามีใช่เราทุกคนแบบอย่างเงี้ยทุกคนถามพี่ตามไปไหนเราก็แบบตามไปทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างในเรื่องของการแสดงเราต้อง coaching เขาไหม
โอ๊ย บอกแต่ทำหรือเปล่าอีกอันหนึ่งเขาเป็นแบบศิลปินหน้าใหม่ก็จะดื้อนิดนึงอะค่ะ
หรอคิดว่าเขามีเซนส์ทางการแสดงพี่โดนัทคิดว่ายังไงบ้าง
เขาก็จะชอบเล่นตลกแหละ อย่างแบบ เนี่ยเริ่มมีงานคนเดียวอะไรเงี้ยอีเวนต์คนเดียว
อ๋อ
มีแคมเปญคนเดียวนะไม่บวกเมีย
เขารับผ่านพี่โดหรือว่าผ่านส่วนตัว
ก็มีคนช่วยดูค่ะมีคนช่วยดูเพราะว่า
อ๋อ
manage ไม่ได้เหมือนกันก็จะคุยกันยากคือก็จะพยายามแบบหาตรงกลางให้แบบไม่ทะเลาะกันอ่ะบางทีเราทำมานานอะไรเงี้ยเราก็อาจจะขี้กังวลส่วนเขาเป็นเด็กใหม่เขาก็อาจจะแบบบางอย่างอย่างเงี้ยเด็กใหม่เด็กใหม่หน้าใหม่ new face นะคะ เขาก็อาจจะแบบ ไม่ชินกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะชอบแซวเขาว่าโหเป็นโดโดยังไม่กล้าขอเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีของเขาอะ1 2 3
ภูมิใจในตัวสามีไหมคะ
<laughs> ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาได้ทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาสนุกอะค่ะแล้วก็เขาจะน่าจะชอบที่เราได้ทำงานด้วยกัน
อืมแล้วเราแซว
ฮะ
เขาเราแซว
แซวเขาเหรอ
ทุกวันนี้ยังแซวอยู่ไหมครับแซวไหมหรือไม่
ก็แซวเวลาไปไหนอะเขาก็จะมีคนมาถ่ายรูปเราก็จะแบบ
แล้วอย่างเวลาทำคลิปเนี้ยมีตีกันแบบจริงๆจัง
ไม่ค่ะไม่อันนี้เขาคุยอะไรกันนะคะ
ไม่
หวยงวดที่ออก
อยากรู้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 
หวยซื้อหรือยัง
ไม่ตีกันเลยไม่มี
ไม่ตีกันก็มีอาจจะมีเถียงกันบ้างเล็กน้อยอย่างเขาชอบสไตล์นี้โดนัทอาจจะชอบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต มันมีต่างกันอยู่ด้วย
คือทั้งสองคนจะไม่เราไม่ค่อยเหมือนกันเลยอะจริงๆแต่ว่าเพราะงานโซเชียลมีเดียทำให้เราต้องแบบเหมือนทำงานด้วยกันตอนนี้ก็เลยต้องมีกฎเหมือนกันค่ะว่าเวลาที่เพราะเราทำงานในโทรศัพท์เยอะใช่ป่ะคะตอนนี้ก็มีกฎว่าแบบ เวลาที่เรากินข้าวก็ไม่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบก็ต้องมีเวลา ได้ออกไปกินข้าวด้วยกันหรือได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรเงี้ยจะพยายามไม่ได้โฟกัสอยู่เฉพาะโซเชียลมีเดีย
ตั้งเป็นกฎของครอบครัวเลยไหมครับว่า
ตอนนี้ตั้งเป็นกฎค่ะแบบซีเรียสว่าจริงจังว่าถ้าเกิดเวลากินข้าวอ่ะแบบไม่เล่นโทรศัพท์
อ่า ไม่ได้
แสดงว่าเคยมีปัญหากับการที่
ไม่มันเยอะแล้วพอเดี๋ยวนี้ค่ะมันย้ายมาทำงานในโซเชียลอ่ะ
เออ
นั้นว่ามือถือมันเป็นสิ่งสำคัญมากเราไม่ต้องเปิดทีวีอ่ะทุกอย่างอยู่ในมือถืออ่ะเออตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันก็มาเอาเวลาของเราไปเหมือนกันก็เริ่มจะทำมันอย่างเนี้ยกันมาตั้งแต่ ก่อนปีใหม่ ซึ่งก็ดูประสบความสำเร็จหรือบางทีอย่างเงี้ยพอได้ทำงานด้วยกันนะมันก็กลายเป็นเราคุยกันน้อยลงพอนั่งอยู่ในรถบางทีก็แบบไม่พูดอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออคุณสามีลืมตามาอย่างแรกที่บ้านก็จะพูดว่าวันนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มต้องมีการตกลงกันว่าเออเฮ้ยเราวันนี้เราคุยกันหรือยังเรื่องแบบสัพเพเหระเอ้ยเราถามกันหรือยังเราก็จะพยายามถ้าเราลืมเราก็จะถามเขาเขาก็จะถามเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กลายเป็นสามีติดคอนเทนต์แบบทำคอนเทนต์มากกว่า
ติดมากติดมากเอาจริงๆติดมากติดเขาสนุกแต่เรามันแบบคนอยู่ใน
อืม คนทำ
มันทำมันอยู่มาตั้งนานแล้วว่าเออเราก็แบบจริงเหรอหรือบางทีอย่างเงี้ยเราแบบเออเราก็แสดงตลอดเวลาเราก็ยังต้องแบบ
แต่มันเล่น แต่เหมือนเราก็เล่นกับเขานะ
เราเหนื่อยนะ
แสดง
เล่นกับเขาเหมือนกิฟแบบขอแบบลูกขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องทำกับเขาค่ะไม่งั้นเขาก็จะไม่หยุดจริง เขาไม่หยุดในการที่จะแบบ
เออ
เราต้องถ่ายแล้วนะเมื่อวานเขาก็ชวนถ่ายแล้วเมื่อวานไม่สำเร็จเพราะว่าโดนัทเหนื่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลย
เออ มีเรียกค่าตัว
เออค่ะ
เขาเหรอคะ
ใช่
เออต้องได้น้อยกว่า
โอ้
เขาได้น้อยกว่าเราเขาก็มี rate ของเขาในการทำงานเขามี
เอาเป็นเหล็กของเขาเลยเหรอ
rate ของเขามี rate ของเขาอยู่
หรือว่ามีวางแผนบำบัดสามีกับการติดคอนเทนต์ติดโซเชียลไหม
แล้ว
โหคงไม่ถึงขั้นบำบัดอะค่ะแต่ว่าเนี่ยโดนัทว่ามันต้องมีกฎเหมือนกันอะเพราะอย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียมันใช้เวลาไปกับโทรศัพท์อะมันทำให้เราใช้เวลากับโทรศัพท์เยอะค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ก็ดีเพิ่งได้มีทริปไปด้วยกันก็รู้สึกเออมันได้แบบได้ทำกิจกรรมด้วยกันได้อยู่ด้วยกันบ้างก็โอเคไม่ใช่แบบ
ไปทำคอนเทนต์อีกไหม
โลกอยู่แต่ในฮะ
เขาไปทำคอนเทนต์อีกไหม
ทำโอ๊ยก็คือเหมือนการลืมตามาโดวันนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์เออเราก็แบบ โอ๊ย
อ๋อเขาไปรันตอนนอนมา
เขาตลอดตลอดก่อนนอนเขาก็ต้องดูแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรดีเขาจะให้เมียเขาทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วนอกจากนี้มันจะมีกฎของความรักอะไรไหมอย่างเช่นแบบอาทิตย์หนึ่งต้องกินข้าวดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออพยายามค่ะพยายามจะให้แบบมีเวลาด้วยกันอย่างวันเนี้ยก็เดี๋ยวเขามารับก็เลยโอเคเดี๋ยวกินข้าวกันอะไรเงี้ยพยายามจะแบบให้มันมีเวลาของเราคือเราไม่มีลูกด้วยไงกิจกรรมที่เราจะทำด้วยกันมันเหลืออยู่ไม่กี่อย่างตอนนี้มันก็กลายเป็นการที่เราทำโซเชียลมีเดีย
อืม อ่ะ
แล้วเราก็ยังต้องแบ่งปันเรื่องส่วนตัวอีกในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ไอเรื่องความใส่ใจหรือเวลาที่มีให้กันอะมันสำคัญมากๆก็พยายามรักษากฎนี้ให้มันสำเร็จ
ค่ะ
อย่างแผนมีลูกพี่โดยังอยาก
โหยไม่ทันไม่น่าใช่ไม่น่าแล้วอะค่ะ
บ๊ายบายแล้ว
move on แล้วจากเรื่องการมีลูก
อายุมันไม่ได้
ไม่ได้
ใช่แล้ว
แต่บางคน50 60เราก็ยังมีนะ
ก็ยัง
เออคือมันพับโปร
เออ
ไม่ได้หมายถึงว่า
เจกต์เลยเหรอคะเพื่อมันจะแบบทำให้เรากับสามีมัน
เพื่อมันจะมาใช่ไหม คือทุกวันนี้รู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วเราก็ดูแลที่บ้านเราทั้งสองคนเราก็คุณตามก็ยังอยู่กับที่บ้านเนี่ยตอนนั้นก็ยังดูแลที่บ้านอยู่เรารู้สึกว่าเราโฟกัส ชีวิตคู่เราแล้วก็โฟกัสที่บ้านเราก็ happy แล้วแล้วก็มีน้องหมามันก็เติมเต็มอะค่ะก็รู้สึกดีนะเราก็ยังคุยกันเลยว่าถ้าเรามีลูกเราคงไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างแต่มีลูกมันก็เติมเต็มอีกแบบนึงไงแต่ว่าวันนี้เราคือมันก็เติมเต็มให้กันละไม่งั้นลูกก็ต้องเกิดมาแล้วทำคอนเทนต์อีกนะ สงสาร
พอติดคอนเทนต์
ติดคอนเทนต์
<laughs> เพราะว่าติดคอนเทนต์นะ
ติดคอนเทนต์นะ
เออเพื่อจะมีผู้ช่วยถ่ายไง
ลูกอาจจะต้องแบบว่า
ผู้ช่วย
ลูก
ลูกอาจจะมา
ทำคอนเท
อาจจะต้อง
ช่วยพ่อถ่าย
นต์เออ
ลืมตาปุ๊บต้องทำคอนเทนต์เลยนะอย่าให้เขาเกิดมาเลยให้เขา
คอนเทนต์เลย แต่เราเก็บไข่ไปไหมเผื่อแบบอยู่ๆแล้วรู้สึก
ไม่ได้เก็บเลย
ไม่เก็บเลยว่าจะเผื่อไหม
โดนัทคือแบบ ธรรมชาติมากค่ะก็คือ มีคุยกันแบบบางทีแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เผื่ออนาคต
อืม
ไม่ดีกว่าใช่ก็โฟกัสที่เราสองคนก็มีความสุข
อ่ะ
นะ
อ่ะอย่างล่าสุดเปิดตัวเป็นคณะกรรมการ AF
เอ
ค่ะ
พร้อมพร้อม
ก็
พร้อมขนาดไหน
แค่ไหนสำหรับความพร้อมของ
เออ
<laughs> พร้อมแค่ไหน
เรา เออ
คือโดนัททำ AF ตอนซีซั่น10อะค่ะก็พอครั้งเนี้ยที่เขากลับมาเป็น New AF เนี่ยพอตอนที่เขาติดต่อมาเราก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนึงเลยก็ต้องขอบคุณทีม AF แล้วก็พี่บอยมากๆค่ะว่าเขาอยากให้ทำแล้วก็เหมือนอยากให้เราอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ โดนัทเองก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เรารักการแสดงมากอะแล้วเราก็ทำงานในวงการมานานอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นแบบคนใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็อยากเห็นพัฒนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันน่าจะสนุก
งั้นแสดงเอ
ด้วย
ครั้งนี้มันจะไม่ได้แค่มุ่งเรื่องการร้องเพลงอย่างเดียวจะมี
ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะก็คือเป็นเหมือนเราเป็นฝึกศิลปินขึ้นมาค่ะร้องเต้นแล้วก็แสดงใช่ค่ะ
พี่โดนกดดันไหมอะครับเพราะว่ามันก็เป็นรายการค่อนข้างใหญ่แล้วก็แบบคนจับตามองเยอะ
ก็กดดันว่า จะพูดรู้เรื่องไหม
เออ
<laughs> ก็คือก็กดดันแหละแต่รู้สึกว่าสนุก
ค่ะ
มากกว่าค่ะแล้วก็พอเป็นกรรมการออดิชั่นมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า มันจะยากตรงที่คัดเลือกคนนี้แหละแต่ความสนุกของมันก็คือเราไม่ได้มองหาคนที่เก่งที่สุดนะคะ
อืม
เรามองหาคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพราะถ้าเกิดเก่งแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าจะให้เขา
พัฒนาต่อได้ พัฒนาอะไร
มาทำอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนสมัครกันเข้ามาเยอะๆค่ะบางคนนะอาจจะรู้สึกเอ้ยเราแสดงได้แต่ร้องเต้นไม่ได้ไม่เป็นไรมาดูก่อนเพราะว่ากรรมการเซตแรกนะคะกรรมการออดิชั่นเนี่ย แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นคนละแบบกันแล้วโดนัทก็เชื่อว่าเราก็จะมองคนละแบบโดนัทก็คงจะไม่เลือกเพราะว่าคนนี้ร้องเพลงได้แบบสุดยอดพลังเสียงอะไรเงี้ยโดนัทก็คงจะโฟกัสที่เรื่อง acting
อ่า การ performance อะไร
แล้วเราพร้อม
ใช่ค่ะ
ของเขาไป
รับกับ ดราม่าไหมเพราะว่าตอนเนี้ย ก็ดราม่าอันหนึ่งอันสองนิดเดียวก็ดราม่า
ใช่ เข้าใจมากๆเลยค่ะก็ เปิดใจ
ค่ะ
โดนัทว่าเปิดใจแหละแล้วก็ อยากดูตอนนี้อยากให้ออดิชั่นเสร็จแล้วอะอยากข้ามไปแบบเข้าบ้านอยากรู้ใครจะ มาร่วมซีซั่นนี้กับเราบ้าง
ก็แสดงว่าจิตกรรมการก็ต้องแข็งมาก
ก็ตอนนี้ก็ นัดจิตแพทย์เรียบร้อยแล้ว <laughs> เตรียมพร้อม
โอ้โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอพี่โด
ไม่หรอกโดนัท ทำงานเดี๋ยวนี้งานจริงๆเราต้องยอมรับมันอยู่ในโซเชียลแม้แต่ข่าวถูกป่ะคะมันอยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิธีที่จะจัดการกับมันอะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ทำใน part ของเราให้มันดีที่สุดดราม่ามันก็ต้องเกิดบ้างเป็นธรรมดาก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เหมือนแค่เปิดตัวคนก็แบบดราม่าว่ามันมีกรรมการที่เหมือนแบบเน้นเรื่องเสียงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
อืม
อ๋อไม่ได้ทันอ่านเลยไม่เป็นไรรอดูก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสินรอดูก่อน
อย่าเพิ่งดราม่า เออ
ใช่ไหมรอดูก่อนเพราะว่า โดนัทพี่มอสพี่หวานแล้วก็คุณเชนใช่ไหม
เจดปอน
อ๋อแล้วก็มีเจดแล้วก็มีคุณเจด
เจ
โดนัทว่าแต่ละคนก็มีความ ถนัดคนละแบบใช่แล้วก็ เราก็ฟังได้คนร้องเพลงเก่งเราก็นึกออก
เราก็ เราก็ฟังเพลงเป็นเนอะเออเราก็ฟังเพลงเป็นเนอะ
แม่ก็นึกออกว่าร้องเพลงได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้อยู่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอะว่าเรามองหาศิลปินใช่แล้วเรามองหาคนที่พร้อมจะพัฒนาไปกับเราแล้วก็อย่าลืมว่าเรามี Be On Cloud ด้วยรอบนี้ค่ะโดนัทว่ามันน่าจะสนุกแหละ